สวัสดีครับนักเรียนนะครับ อนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 เรามาเจอกันอีกหนึ่งครั้งในการทำกิจกรรมการทรงตัวในกิจกรรมที่ 2 เห็นไหมครับว่านะครับ กิจกรรมที่ 2 นั้นมันมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาก็คือเชือกที่มีขนาดที่มันแตกต่างกัน แล้วรูปแบบก็มีลักษณะที่แตกต่างกันด้วยนะเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ 2 นั้น เราจะมาทำกิจกรรมการทรงตัวที่ต่อเนื่องจากกิจกรรมที่ 1นะครับ กิจกรรมที่ 2 นี้ให้คุณครูเจมส์นะครับ เดินต่อเท้าเหมือนกับกิจกรรมแรก แต่ที่มันต่างจากกิจกรรมที่ 1 ก็คือจะต้องเดินบนเส้นเชือกที่มีขนาดเล็ก แล้วเดินนะครับ โดยที่ห้ามหล่น แล้วก็ต้องทรงตัวให้ได้ เดี๋ยวมาดูการสาธิตของคุณครูเจมส์คุณครูเจมส์ครับ สาธิตให้กับน้องๆอนุบาล 1 อนุบาล 2 และอนุบาล 3 ได้เลยครับผม
ได้เลยครับคุณครูทองเด็กๆดูนะครับ การเดินต่อเท้าเหมือน กิจกรรมแรกนะครับ ทรงตัวมองไปข้างหน้า
นะเวลาทำช้าๆเห็นไหมครับทำช้าๆไม่ต้องรีบในรอบแรกนะครูนะครับจะให้คุณครูเจมส์ทำโดยการที่ไม่ต้องกางแขนนะครับให้มือนั้นนะครับอยู่กับแนบลำตัวเดินไปจนสุดนะครับปลายนะครับเส้นเชือกแล้วเดินกลับ เดินกลับ เดินกลับมาเลยครับคุณครูเจมส์เดินกลับมาเลยครับเห็นไหมครับสังเกตคุณครูเจมส์ทำไหมครับจะค่อยๆทำนะครับเอาส้นเท้านะครับชิดปลายเท้าเดินมานะครับแล้วตามองที่เส้นเชือกนะครับมองที่เส้นเชือกอันนี้คือนะครับกิจกรรมนะครับที่มีอุปกรณ์ในกิจกรรมที่1นะครับต่อไปนะครับบางคนบอกว่าคุณครูครับผมทำแล้วหนูทำแล้วมันทำแล้วมันเอนนะครับเราสามารถที่จะนะครับกางแขนได้แล้วให้นักเรียนนับลองสังเกตตัวเราเองว่าในการทำแบบไม่กางแขนกับทำแบบกางแขนบนเส้นเชือกนั้นอันไหนมันทำง่ายกว่ากัน
ใช่ครับเมื่อกี้เนี้ยผมก็เหมือนจะทรงตัวไม่อยู่นะครับตอนที่เดินไปแล้วก็มือแนบลำตัวโดยที่ไม่ได้กางแขนเดี๋ยวคุณครูจะลองกางแขนดูนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า ระหว่างการที่เราเอามือแนบลำตัวกับการกางแขนเนี่ยอันไหนจะทรงตัวได้ดีกว่ากันนะครับครูทอง
เชิญเลยครับคุณครูเจมส์ครับดูนะครับเด็กๆนะครับเห็นไหมครับเวลาทำเห็นไหมครับกางแขนมือให้ขนานกับหัวไหล่นะครับมือให้ขนานกับหัวไหล่แล้วก็ค่อยๆเดินไปเห็นไหมครับไม่ต้องรีบเห็นไหมครับค่อยๆเดิน
โอเคครับ
ค่อยๆเดิน นะครับเมื่อสิ้นสุดที่ปลายเชือกนะครับให้นักเรียนเดินย้อนกลับมายังจุดที่1ค่อยๆทำ นะครับค่อยๆทำ นะครับค่อยๆทำ เห็นไหมครับค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะครับในการทำกิจกรรมในแต่ละอย่างนักเรียนจะต้องทำด้วย ความระมัดระวังนะครับมีสติ นะครับในการปฏิบัติมองที่เส้นเชือกเห็นไหมครับ
โอเคครับ
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าตอนที่เรากางแขนเนี่ยเราจะได้ทรงตัวได้ดีกว่านะครับกับตอนที่เราเอามือแนบลำตัวนะครับเพราะว่าเราจะมีแขนเนี่ยช่วยพยุงนะครับไม่ให้เซไปเซมาครับใช่ครับ
ใช่ นะครับนี่เห็นไหมครับว่านะครับกิจกรรมที่1นะครับในการเดินบนเส้นเชือกนั้นผ่านไปแล้วครูนะครับนี่เห็นไหมครับว่านะครับกิจกรรมที่1นะครับในการเดินบนเส้นเชือกนั้นผ่านไปแล้วครู
ครับ
ทองกับครูเจมส์ยังมีอะไรที่ท้าทายให้กับนักเรียนอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเห็นไหมครับว่าเชือกสีแดงกับเชือกสีเขียวนั้นมันมีความแตกต่างกันมีความแตกต่างกันยังไงครับคุณครูเจมส์ครับ
มีความแตกต่างกันตรงขนาดครับผมครูทอง
อ๋อใช่ไหมครับ
ขนาดเชือกสีเขียวจะมีขนาดใหญ่กว่าเชือกสีแดงครับ
เห็นไหมครับว่าครูเจมส์สังเกตเห็นว่าเชือกสีเขียวนั้นมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าเชือกสีแดง แล้วเวลาเราปฏิบัติล่ะ มันจะมีความแตกต่างกันอย่างไร อันนี้แหละเดี๋ยวคุณครูเจมส์จะคุณครูทองจะให้คุณครูเจมส์นั้นสาธิตพร้อมกับนักเรียน นักเรียนเมื่อปฏิบัติแล้วนักเรียนต้อง สังเกตนะครับว่าการทำกิจกรรมบนเชือกเส้นที่1ที่มีขนาดเล็กกับเชือกที่2ที่มีขนาดใหญ่มันมีความแตกต่างกันยังไงมันมีความยากความง่าย กันอย่างไรแล้วคุณครูจะถาม เมื่อมีโอกาสเดี๋ยวคุณครูจะถามเลยว่า มันแตกต่างกันยังไงทำไมหนูถึงว่าเป็นเส้นเล็กเดินง่ายกว่าทำไมเส้นใหญ่เดินง่ายกว่าทีนี้มาดูการสาธิตของคุณครูเจมส์เลยครับ
ได้เลยครับ
เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมคือเดินนะครับต่อเท้านะครับโดยที่เรายังไม่ต้องกางแขนแต่ที่สำคัญเลยคือขนาดของเส้นเชือกนั้นมีขนาดที่แตกต่างกันนั่นเอง นะครับมีขนาดที่แตกต่างกันนั่นเองเห็นไหมครับ เมื่อ มาสิ้นสุดแล้วเดินกลับ สิ้นสุดแล้วเดินกลับ นี่เห็นไหมครับเดินกลับมือนะครับแนบไว้ข้างลำตัวบางคนก็ทำแบบข้างลำตัวเนี่ยเอามือไว้ข้างลำตัวนั้นได้โดยที่ไม่เกิดอาการเซ นะครับหรือเดินนะครับหล่นจากเส้นเชือก บางคนก็นะครับเดินแล้วมีอาการเซเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะกางแขนได้ในรอบที่2นะครับครูเจมส์จะสาธิตนะครับโดยการกางแขน เชิญครับคุณครูเจมส์ครับ เห็นไหมครับกางแขนมือให้ขนานกับหัวไหล่นะครับมือให้ขนานกับหัวไหล่เพื่อเป็นการนะสร้างความสมดุลนะครับให้ลำตัวของเราเป็นจุดศูนย์กลาง นะให้ลำตัวของเรานั้นเป็นจุดศูนย์กลางนะค่อยๆเดินไป นะครับค่อยๆเดินไปเมื่อสิ้นสุดแล้วประมาณ29นะครับก็ให้นักเรียนนั้นเดินกลับมายังจุดเริ่มต้น นะครับ เมื่อคุณครูเจมส์ทำมาตรงจุดเริ่มต้นแล้วคุณครูทองจะไม่ถามครูเจมส์นะว่า มันแตกต่างกันยังไงอันนี้แหละให้นักเรียนนี่แหละนะครับ ทำแล้ว บอกผู้ปกครอง ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่ว่าจุดจุดจุดขนาดของเชือกเส้นเล็กมันเป็นอย่างนี้ค่ะนะครับขนาดเชือกเส้นใหญ่มันเป็นอย่างนี้ครับนี่คือให้นักเรียนนั้นสังเกต เห็นไหมครับ กิจกรรมที่2ต่อเนื่องจากกิจกรรมที่1มีความยากง่ายนะครับขึ้นมาตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในกิจกรรมที่3นะครับเพราะฉะนั้นครูทองกับครูเจมส์ก็ขอจบการสาธิตทักษะการเดินทรงตัวโดยมีอุปกรณ์นับในกิจกรรมที่2ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ